สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับ อี พี นี้แวะมาอัปเดตไทม์ไลน์โอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ชัดเจนแล้วว่าจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มเปราะบาง ตามเลขบัตรประชาชนตัวสุดท้ายค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ากระทรวงการคลังเขากำหนดวันโอนเงินแล้วนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ วิธีโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบาง กระทรวงการคลังมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดก็คือกรมบัญชีกลางทำหน้าที่โอนเงินดิจิทัลให้กับกลุ่มเปราะบางค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์ก็ตามนี้เลย ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ผู้ที่จะได้รับเงินเป็นกลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มผู้พิการ สองล้านหกแสนคน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตามเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นั่นเองค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสี่ เลขห้า เลขหก และเลขเจ็ด และสุดท้าย วันที่ สามสิบ กันยายน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปด และเลขเก้าค่ะ ย้ำนะคะว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลง เขาก็จะแจกเงินตามไทม์ไลน์ที่แจ้งไว้นี้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์รับเงินได้ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วยังไม่ได้มีบัญชีพร้อมเพย์หรือมีบัญชีพร้อมเพย์แต่ว่ายังไม่เคยผูกด้วยเลขบัตรประชาชนก็จะต้องดำเนินการผูกด้วยเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ สามารถติดตามการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนใน อี พี ต่อไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ